หนู ยายขอยืมโทรศัพท์โทรหาลูกหน่อยได้ไหมคะ โทรศัพท์ยายอะแบตมันหมดน่ะ
พอดีผมต้องรีบไปอะครับ มีธุระ
งั้นไม่เป็นไรค่ะ หนูหนูยายขอยืมโทรศัพท์โทรหาลูกหน่อยได้ไหมจ๊ะ พอดีโทรศัพท์ยายอะแบตหมดอะจ้ะ
อืม จะดีเหรอคะ
ยายจะโทรหาลูกให้มารับ ก็ไม่รู้จะติดต่อกันยังไง ยายเดือดร้อนจริงๆนะหนูนะ ยายไม่ขโมยมือถือหนูหรอก ถ้าหนูไม่เชื่อ หนูเอาโทรศัพท์ยายเก็บไปก่อนก็ได้นะ นะนะยายขอร้องช่วยยายหน่อยเถอะนะ
ก็ได้ค่ะคุณยาย
เอ๊ะทำไมไม่รับสายเนี่ย เรียบร้อยแล้วหนู ติดต่อลูกยายไม่ได้เลยเนี่ย ขอบใจหนูมากนะ
ด้วยความยินดีค่ะคุณยาย แล้วคุณยายจะกลับบ้านยังไงคะเนี่ย
เดี๋ยวยายนั่งรถเมล์ไปเองจ้ะงั้นยายไปก่อนนะ
จ้ะ
เดี๋ยวครับคุณยาย จะรีบไปไหนครับ ผมขอ test อะไรบางอย่างหน่อย ดูซิว่า sense ผมจะแม่นหรือเปล่า น้องครับ โทรศัพท์น้องอยู่ไหนครับ
โทรศัพท์น้องอลิสอยู่นี่ค่ะ
เบอร์น้องอลิสเบอร์อะไรครับ พี่แชมป์ขอโทรหาได้ไหมครับ
จะดีเหรอพี่
น้องอลิสไว้ใจพี่แชมป์สิครับ
ก็ได้ค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าค่ะ อ้าว แล้วมันเกิดอะไรขึ้นคะเนี่ย ทำไมพี่โทรหาน้องอลิสแล้วมันไปดังเครื่องคุณยายเหรอคะ เครื่องน้องอลิสไม่เห็นดังเลยค่ะ พี่กดเบอร์ผิดหรือเปล่าคะ
พี่แชมป์โทรไม่ผิดหรอกครับน้องอลิส แต่เนี่ยคือกลโกงของมิจฉาชีพรูปแบบใหม่ครับ เมื่อกี้คุณยายคงแอบกดโทรศัพท์ของน้องอลิสเพื่อตั้งค่าในการโอนสายนะครับ มิจฉาชีพเขาใช้วิธีโอนสาย เพื่อทำการโอนธุรกรรมทางการเงิน เพื่อที่จะหลอกเอาเงินเหยื่อไงครับ เขาจะแกล้งสร้างสถานการณ์ และหาเหยื่อที่ใจดีมีน้ำใจ แบบนี้เขาอาจจะกดรีโมทโทรศัพท์ได้เลยนะครับ โดยที่น้องอลิสไม่สามารถควบคุมโทรศัพท์ของตัวเองได้เลย
หูยมิจฉาชีพสมัยนี้ร้ายกาจจริงๆเลยอ่ะ ใช้ความใจดีของคนเพื่อเข้าถึงข้อมูลส่วนตัว อันตรายมากๆเลยอ่ะ
ยายไม่ได้ตั้งใจ อย่าเอาเรื่องยายเลยนะหนู
หากินแบบเนี้ยไปนอนคุกตอนแก่เลยค่ะยาย
Oh no!
ขอบคุณพี่แชมป์มากนะคะที่ช่วยน้องอลิสค่ะ เบอร์ของน้องอลิสพี่แชมป์มีแล้วใช่ไหมคะ อย่าลืมเมมไว้นะคะเผื่อเราจะได้นัดทานข้าวกันนะคะ
ได้ค่ะ คุณน้องอลิส ยินดีที่ได้รู้จักเพื่อนสาวเพิ่มอีกคนนะคะ เอ๊ะ แต่ว่าเมื่อกี้หล่อนเขินเลยยะ
Oh no!